สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งาน Motor Expo 2022 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูโซนมอไซค์ค่ะ ว่าเขามีอะไรเด็ดๆ มาโชว์กันบ้างไปดูกันเลย
Honda เปิดตัว 2 สีใหม่กับ CB 650R และ CBR 650R พร้อมกับเวอร์ชันพิเศษ Rebel 500 Bubble Supreme และยังมีโปรโมชั่นมากมายอีกหลายรุ่น
แลมเบรตต้ากับ 2 รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ X 300และ V 200 Special
Triumph Chrome Collection ในตระกูล Bonneville และ Rocket 3 ที่ตกแต่งถังน้ำมันด้วยสีโครเมียม งาน handmade มาที่บูธยามาฮ่าเขานะคะเปิดตัวกับ New X-Max Connected โฉมใหม่ ที่มาในราคาเพียง 189,900 บาท แถมยังสวยมาก ๆ เลย
และงานนี้ยังมีแบรนด์ใหม่ทั้ง Alpha Volantis เปิดตัว 2 โมเดล Premium Scooter Horizon 300 และ Horizon 150 พร้อมต้นแบบพลังงานไฟฟ้า Vision Cruise
BMW ก็พาเจ้า CE 04 มาเปิดตัวในประเทศไทยครั้งแรกกับสกูตเตอร์ไฟฟ้า 100%ระดับ high-end ในราคา 859,000 บาทค่ะ Suzuki ขนรถมาเต็มบูธเลยค่ะ พร้อมกับเปิดตัว V-Strom SX Adventure Bike ขุมพลัง 250 cc ในครั้งแรก บูธ KTM เปิดตัว 2 รุ่น top class ในตัว Sport Roadster RC 390
และ Naked Roadster 890 Duke R ครั้งแรก EM Bike แบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าสัญชาติไทย พร้อมลุยตลาดด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 3 รุ่น Miku Super Robo S และ Legend ราคาเริ่มต้น 54,900 บาทเท่านั้น
Royal Enfield มากับโมเดลใหม่ Scram 411 เปิดตัวไปเลยถึง 7 สี ในราคาแนะนำ 175,900 บาท
Kawasaki KLX 230 Series หลายรุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่น Standard จนรุ่นท็อป Supermoto ก็มา
Scomadi กลับมาอีกครั้งพร้อมกับโมเดลใหม่ Turismo Tecnica 200i Air Cool ในราคา 123,000 บาท
พร้อมโชว์คอนเซปต์ไบค์ไฟฟ้า Turismo Elettronica
Solar เปิดตัวด้วยรุ่น Groove พร้อมกับรุ่นตัวท็อปอย่าง Groove Cross
ฟีโล ยานยนต์ไฟฟ้า โชว์ 3 โมเดล พร้อมขายปีหน้า แล้วพบกันในงานนะคะ